สวัสดีครับ ไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหน ทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนั้นก็คือทีมมหาอำนาจของโลกฟุตบอลเสมอ ซึ่งที่บาเยิร์นนี่คือทีมที่มีนักเตะระดับโลกมากมาย ที่เคยก้าวเข้ามาค้าแข้งอยู่ที่นี่ ซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ ห้า นักเตะที่ถูกประเมิณค่าตัวไว้สูงที่สุดของบาเยิร์นมิวนิกณปัจจุบัน โดยใช้ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ชื่อดังอย่าง Transfermarkt ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณพักยก ห้าสิบสี่ มีครบทุกค่ายเกม แหล่งรวมความสนุกมีครบทุกการเดิมพัน สนใจแอดมาเลยที่แอดพักยก ห้าสิบสี่ โดยเรามาเริ่มกันที่นักเตะที่ถูกประเมิณค่าตัวไว้สูงที่สุดของบาเยิร์นอันดับที่ ห้า ได้แก่ อัลฟอนโซ เดวิส แบ็กซ้ายทีมชาติแคนาดาวัย ยี่สิบสอง ปี ที่ถูกประเมิณค่าตัวไว้ที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโร โดยสำหรับอัลฟอนโซ เดวิส ปัจจุบันเขาคือหนึ่งในแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในโลกณช่วงเวลานี้ และยังเป็นแบ็กซ้ายที่ถูกประเมิณค่าตัวไว้สูงที่สุดในโลกอีกด้วย ซึ่งอัลฟอนโซ เดวิสนั้นยึดเป็นนักเตะตัวหลักทั้งกับบาเยิร์นมิวนิกและกับทีมชาติแคนาดา โดยจุดเด่นของเขานั้นคือเรื่องของสปีดความเร็วสูง แถมยังเป็นแบ็กที่โดดเด่นทั้งเกมรุกและเกมรับ ซึ่งด้วยอายุเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปี นั่นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่อัลฟอนโซ เดวิสจะถูกประเมินค่าตัวไว้สูงถึง เจ็ดสิบ ล้านยูโร โดยในฤดูกาลปัจจุบันอัลฟอนโซ เดวิสนั้นลงสนามให้กับบาเยิร์นไปแล้ว สามสิบสี่ นัด พร้อมกับยิงไปได้ สาม ประตูกับอีกถึง แปด แอสซิสต์ นักเตะที่ถูกประเมินค่าตัวไว้สูงที่สุดของบาเยิร์นอันดับที่ สี่ ได้แก่ เลรอย ซาเน่ ปีกทีมชาติเยอรมันวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ที่ถูกประเมินค่าตัวไว้ที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโร โดยในรายของเลรอย ซาเน่ในปี สองพันยี่สิบ บาเยิร์นนั้นทำการกระชากตัวเขามาจากแมนซิตี้ด้วยค่าตัว สี่สิบเก้า ล้านยูโร ซึ่งซาเน่ก็มาเป็นแนวรุกคนสำคัญของทัพเสือใต้ในทันที ซึ่งตลอดสามฤดูกาลที่เขาลงเล่นกับบาเยิร์นมิวนิก ซาเน่นั้นลงสนามไป หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นัด ซัดไป สามสิบเจ็ด ประตูกับอีก สามสิบเอ็ด แอสซิสต์ พร้อมกับช่วยให้บาเยิร์นคว้าแชมป์ไปแล้ว หก รายการ โดยในฤดูกาลปัจจุบันเลรอย ซาเน่นั้นลงสนามให้กับบาเยิร์นไป สามสิบห้า นัด ยิงไปได้ถึง สิบสาม ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์ พร้อมกับพาบาเยิร์นรั้งเป็นจ่าฝูงของศึกบุนเดสลีกาและทะลุเข้าไปถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นักเตะที่ถูกประเมินค่าตัวไว้สูงที่สุดของบาเยิร์นอันดับที่ สาม ได้แก่ มัตไทเดอลิก เซนเตอร์แบ็กทีมชาติเนเธอร์แลนด์วัย ยี่สิบสาม ปี ที่ถูกประเมินค่าตัวไว้ที่ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร โดยสำหรับมัตไทเดอลิก นี่คืออีกหนึ่งนักเตะใหม่ของทัพเสือใต้ในฤดูกาลนี้ โดยบาเยิร์นนั้นยอมทุ่มเงินสูงถึง หกสิบเจ็ด ล้านยูโร บวกกับ add-on อีก สิบ ล้านยูโร เพื่อทำการกระชากตัวเขามาจากยูเวนตุส ซึ่งเดอลิกนั้นก็เข้ามาเสริมเกมรับของบาเยิร์นให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีก และด้วยอายุที่ยังน้อยบวกกับผลงานพิทักษ์เกมรับที่ดุดันแข็งแกร่งของเขา มันจึงทำให้เดอลิกถูกประเมินค่าตัวไว้สูงถึง เจ็ดสิบ ล้านยูโรเลยทีเดียว โดยในฤดูกาลปัจจุบัน มัตไทเดอลิกนั้นลงสนามไปแล้ว สามสิบสี่ นัด ทำไปได้ สาม ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ และคว้าแชมป์กับบาเยิร์นไปได้แล้วในศึก ดี เอฟ แอล ซุปเปอร์คัพ นักเตะที่ถูกประเมินค่าตัวไว้สูงที่สุดของบาเยิร์นอันดับที่ สอง ได้แก่ โจชัว คิมมิช มิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติเยอรมันวัย ยี่สิบแปด ปี ที่ถูกประเมินค่าตัวไว้ที่ แปดสิบ ล้านยูโร โดยในรายของโจชัว คิมมิช เขาคือยอดมิดฟิลด์คนสำคัญของทั้งบาเยิร์นมิวนิกและของทีมชาติเยอรมัน ซึ่งในปี สองพันสิบห้า บาเยิร์นนั้นทำการซื้อตัวเขาไปจากสตุตการ์ดด้วยค่าตัวเพียงแค่ แปดจุดห้า ล้านยูโร แต่ทว่าในปัจจุบันค่าตัวของคิมมิชนั้น มันถูกประเมินไว้สูงถึง แปดสิบ ล้านยูโร ซึ่งมันเพิ่มขึ้นเกือบ สิบ เท่าเลยทีเดียว โดยตลอดแปดฤดูกาลในถิ่นเสือใต้ โจชัว คิมมิชนั้นลงสนามให้กับบาเยิร์นไปทั้งหมด สามร้อยสามสิบแปด นัด ทำไปได้ สามสิบแปด ประตูกับอีกถึง แปดสิบสี่ แอสซิสต์ พร้อมกับช่วยให้ทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกผงาดคว้าแชมป์ไปได้มากมายถึง สิบเก้า รายการ และแล้วก็มาถึงนักเตะที่ถูกประเมิณค่าตัวไว้สูงที่สุดของบาเยิร์นอันดับที่หนึ่งได้แก่ จามาล มูเซียล่า แนวรุกดาวโลดทีมชาติเยอรมันวัย ยี่สิบ ปี ที่ถูกประเมิณค่าตัวไว้สูงถึง หนึ่งร้อยสิบ ล้านยูโร โดยสำหรับจามาล มูเซียล่า เขาคือแนวรุกดาวโลดหมายเลขหนึ่งของวงการฟุตบอลเยอรมันในเวลานี้ ซึ่งย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยวัยเพียงแค่ สิบแปด ปี แต่ทว่าจามาล มูเซียล่านั้นก้าวขึ้นไปติดทีมชาติเยอรมันชุดใหญ่ และหลังจากนั้นไม่นานเขายึดตำแหน่งเป็นแนวรุกตัวหลักของทัพอินทรีเหล็กทีมชาติเยอรมัน ซึ่งกับบาเยิร์นก็เช่นกัน มูเซียล่านั้นคือแนวรุกดาวโลดคนสำคัญของทัพเสือใต้ ซึ่งในฤดูกาลปัจจุบันนี้จามาล มูเซียล่านั้นลงสนามให้กับบาเยิร์นไปแล้ว สามสิบแปด นัด ซัดไปได้ถึง สิบห้า ประตูกับอีก สิบสอง แอสซิสต์ ซึ่งตลอด สาม ฤดูกาลในถิ่นเสือใต้ มูเซียล่านั้นพาบาเยิร์นผงาดคว้าแชมป์ไปได้ถึง เก้า รายการ ซึ่งด้วยค่าตัวที่ถูกประเมินไว้สูงถึง หนึ่งร้อยสิบ ล้านยูโร มันยังทำให้จามาล มูเซียล่าเป็นนักเตะที่มีค่าตัวสูงที่สุดในโลกอันดับที่สี่ณปัจจุบัน